สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับเช้านี้ที่อ่างขางกันอีกแล้วนะครับ สวัสดีครับอิคคิวซัง
ไปครับ
วันนี้อิคคิวซังเปิดคลิปกันในรถอีกแล้วอิคคิวซังจะพาท่านผู้ชมไปไหนครับ
ไปสวน
ไปสวนไปจุดชมวิวลับบ้านขอบด้งนั่นเองนี่ อยากจะบอกว่ายังไม่เคยพาอิคคิวไปเลยสักครั้งเลยนะครับ ว่าจุดชมวิวจุดนี้ มันอยู่ตรงไหนนะในวันนี้เราจะพาชมบรรยากาศการเดินทางไปเลยนี่ ตอนนี้เราก็ใช้ถนนเส้นบ้านขอบด้งนอแลอีกแล้วเนาะคิวซังเนาะ
ครับ
นี่เดินทางกันยาวๆเลยครับ ดูบรรยากาศโอ้โหเราจะมองเห็นวิวไหมคิวซัง หมอกลงขนาดนี้เนี่ย บรรยากาศที่นั่นจะเป็นยังไงน่าตื่นเต้นมากครับที่แน่ๆความสูงจะอยู่ต่ำกว่าจุดนี้นิดนึงนะครับจะเป็นจุดชมวิวที่
นี่ถนนนี้โคตรสวย
ใช่ถนนตรงนี้โคตรสวยเลยดู
ถ้าลงมาปุ๊บโคตรสวย
ใช่ดูสิมันมีแต่หมอกดูโหย หมอกหน้าฝนนี่มันเป็นหมอกที่ เขาเรียกว่ามองแบบไหนก็สวยตลอดเวลาเลยนะท่านผู้ชมสุดยอด ไปงั้นเราพาท่านผู้ชมไปดีกว่าพี่เคซังไปกันเลย
ไปเลย
โอเคท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็ถึงหมู่บ้านขอบด้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ดูป้ายนี่ วันนี้ตากล้องของเราก็คือ EQ ซังนั่นเองครับนี่ช่วยพ่อถือกล้องนะฮะ เล็งดีๆนะครับ เห็นชัดไหมครับข้างหน้า
เห็นชัดครับ
โอเค นี่ครับบรรยากาศ เมื่อกี้เราอยู่ฝั่งทาง ที่ทำงานเนาะ มีแดดครับท่านผู้ชม พอมาฝั่งนี้เมฆเต็มเลย บอกว่าการเดินไปกราบ พระพุทธรูปที่อยู่จุดชมวิวบ้านขอบด้ง จะ ไม่เจอฝนนะครับอ้าวจับไปดีกล้องเอียงละ
โอ้ย ทำไมมาทำแบบนี้เนี่ย กล้องหลุดเนี่ย ขยับไปมาแล้ว
ก็นั่งดีๆสิ <laughs> ยันขาไว้
โอ้หลับละ เป็นท่านถือกล้อง
อ่ะโอเค เราไปเจอท่านผู้ชมตรงทางเข้าดีกว่าไป โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เราก็เข้ามาในตัวหมู่บ้านแล้วนะครับ มาก็ลัดเข้าตัว หมู่บ้านแบบนี้เลยนี่ จริงๆภาพมันใสนะฟิล์มรถมันมืดนั่นเอง นี่ครับบรรยากาศ เราจะเข้าไปในสวนนะครับแล้วก็จะเลี้ยวตัดตรง ข้างบ้านผู้ใหญ่บ้านที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ วันนี้เราไม่ได้เดินชมหมู่บ้านนะ เนื่องจากว่า เรามีภารกิจที่จะต้องไปพิชิตยอดเขานั่นเองครับ นี่ เส้นทางก็อาจจะดูโหดๆหน่อยนะครับ โอ้ เราจะต้องแยกด้านหน้านี่นะครับท่านผู้ชม โอ้โหนี่เขากำลังจะ ฆ่าหมู
ไหนอ่ะ
จับหมู
ไหน นั่นเหรอ
ใช่ ไปเราขออนุญาตเข้าไปกัน วันนี้หมู่บ้านมีทำบุญด้วยนะ เนื่องจากว่าในหมู่บ้านมีคนป่วยเยอะ เขาก็เลย จะทำบุญ พอสมควรนะครับ มีการฆ่าหมูด้วย หมูที่นำมาฆ่านี้จะเป็นหมูดำหมดเลยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวกลับออกมาถ้ายังไม่เสร็จเดี๋ยวเราจะมาแวะชมกันสักนิดเนาะ อีกเลยคือสังเนาะ ถ้าไม่มีอะไร แต่ถ้ามันเขาเสร็จเป็นพิธีการไปแล้วเดี๋ยวก็ไปมาถ่ายรอบหน้าแล้วกัน แต่วันนี้เราจะไปจุดนี้กันก่อนแล้วกันนะครับ นี่เส้นทางเป็นถนนคอนกรีตแล้วครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเจอถนน ลูกรัง จริงๆเราต้องเดินเข้าตรงนี้นะพี่บิว ใช่ เขาเอากองหินทรายมา วางเต็มเลย แล้วเราจะไปจอดรถที่ไหนเนี่ย โอ้โห จะเลี้ยวเข้าได้ไหม เดี๋ยวขออนุญาตจอดรถก่อนนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเรามาถึงจุด เขาเรียกว่า โอ้โห ดูผมจอด สะแอบใช่เห็นไหมฮะ
โอ้ยบอ
<laughs> ดู ถึงทางขึ้นแล้วนะครับ ทางขึ้นจะอยู่ตรงบริเวณ นี่ครับ ป้ายป่าอนุรักษ์นั่นเองนะ ไปเดิน เดินไปก็ราวๆประมาณ500 เมตรได้นะครับ จะอยู่บนเนินเขาด้านนู้น ฮะ โอ้ลื่นนะคิวซังเนอะ เดินดีๆนะมันลื่นนะ นี่ที่นี่มีโรงสีข้าวด้วยนะ โรงสีข้าว ชุมชนนี่ อันนี้คือโรงสีข้าวชุมชน
มาทำอะไรเนี่ย
เดินป่าไง ตอนนี้เรากำลังจะเดินป่า เตรียมเทียนกระทูบมาด้วย
โอ้น้ำเต็มเลย
<laughs> ลืมไปเช็คนี่เนาะ <laughs> ไปขออนุญาตเดิน เข้าไปด้านในก่อนแล้วกันนะครับ
คนลื่นเลย
เดินเข้ามาได้สักพักหนึ่ง ก็จะเจอนี่นะครับ สำนักสงฆ์ บ้านขอบดงนะท่านผู้ชม แล้วก็เลี้ยวขวาเข้ามานี่
เหนื่อย
เวลาเดินป่า สังเกตของ อะไรที่อยู่ข้างหน้าด้วยนะคิวซังนะ อย่าจับไปเรื่อยนะ เพราะว่า เดินป่า หน้าฝนแบบนี้ เราจะเจอ อันตราย
อันตรายตรงไหนอ่ะ
ไปทางซ้ายครับ ใช่ครับ
ทำไมไปศูนย์เลยอ่ะ
ไปเดี๋ยวพ่อ พาเดิน
ให้พ่อนำ เขาเป็นคุณนำ
เป็นคนนำก็นำไป <laughs>
ผมให้เนินมา อันตรายอยู่ไหนอะไม่เห็นมีเลย
ไปสิลูกเดินไปสิ เดินตามทางไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะไป จุดหมายที่เราตั้งใจไว้ที่จะพาท่านผู้ชมไปชมนะครับนี่ วันนี้บรรยากาศ เหมือนฝนจะตกอีกแล้ว โอ้ยเสียงน้ำตกไอ้คิวซัง
ไหนอะ
ดังอยู่ข้างหลังเนี่ย
แถวนี้เหรอ
ใช่
ต้องยินเสียงน้ำตกแน่ๆ เวลาขึ้นเขาต้องระวัง
ถ้าเราเดินเส้นนี้นี่จะดีหน่อย ตรงที่ว่าเราจะไม่เหนื่อยมาก เดินมาสักพักเราก็จะเจอ นี่ จะเริ่มเห็นวิวแล้ว โอ้ เสียงน้ำตกแรงมาก
น้ำตกหรือว่าฝน
น้ำตก
ตรงไหนอะไม่เห็นเลย
นะ ไม่เห็นหรอกครับน้ำตกอยู่ในห้วยครับ
อยู่ในห้วยมีไหนไม่เห็นเลย
ดู บรรยากาศท่านผู้ชม ว้าว
ไหนอะ
นี่
ตรงไหนอะ
ไหนไม่เห็นไม่เห็นมันไม่เห็น ได้ยินแต่เสียงเห็นไหม
เราก็อยากไปเล่นอะ
โอ้ไปเล่นไม่ได้
เฮ้ยอยากจะเล่น
นี่ โอ้
ไหนอะ
ว้าวไหมท่านผู้ชมดู
น้ำอยู่ไหน
บรรยากาศ สุดยอด
ส่วน
น้ำอยู่นู่นใช่ไหม
นี่ บรรยากาศโคตรดีเลยครับ เดินกันต่อ เส้นนี้ก็น่าจะมาได้
ยากเลยเนอะ
ท่านผู้ชมเดินกันต่อครับกับเส้นทาง ลัดเลาะบนสันเขานี่ เส้นทางก็จะประมาณนี้นะครับ ทางนี้จะดีหน่อยตอนที่ว่ามันไม่ชันมาก เราจะเดินลัดเลาะสันเขาแบบนี้เลย ชมบรรยากาศหมอกดู ที่กำลังไหลผ่านเขา โอ้ สวยงามบรรยากาศดี ใครอยากจะมาเที่ยว แล้วไม่รู้จักเส้นทางนะแล้วก็อยากจะมากราบองค์ พระก็ติดต่อได้เดี๋ยวผมจะพาเดิน โอ้เห็ดฟาน ครับ มีคนมาหาเห็ดด้วยนะเนี่ย นี่คือเห็ดฟานนะท่านผู้ชม เนี่ยกินได้
เอามานี่สิ
เห็ดนี่กินได้ ไม่ต้องจับไม่ต้องจับนี่
ไหน โอ้สีแดงๆเลย
<laughs> นี่ฮะ ร่องรอยแมลงเจาะเห็นไหมฮะ นี่ บานเต็มที่เลย ช่วงนี้ฤดูเห็ดเนาะ ก็จะมีเห็ดเยอะหน่อยถ้ารู้จักก็ ก็ได้กินอ่ะ <laughs> คืนสู่ธรรมชาติ เดินทางกันต่อครับ ส่วนตัวผมไม่ค่อยถนัดเรื่องเห็ดนะครับก็เลย ไม่ค่อยมีกิจกรรมไปหาเห็ดเท่าไหร่ ใกล้ถึงแล้วอิคคิวซังใกล้ถึงละ ใกล้จะถึงละ เดินอีกนิดนึงครับ เหนื่อยเหนื่อย
พ่อเหนื่อยแล้วลูกไม่เหนื่อยเลย
โอ้เก่งจังเลย พ่อเหนื่อยแล้วเนี่ย
ห้ามไปจับเลยเด็ดขาดเนี่ย
อันนี้เขาเรียกอะไร
ไม่รู้
ฮะ บอกท่านผู้ชมกันสิ นี่คือต้นอะไรเนี่ย เนี่ยต้นอะไร
ไม่รู้อ่ะ
เนี่ย เขาเรียกว่าสนสามใบ โอ้ยถึงแล้ว ใช่ อันนี้เรามาถึงแล้วนะผู้ชม ไป เดินตรงไป เดินแป๊บเดียวเองนะเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าสนสามใบนะท่านผู้ชม ทำไมถึงเรียกว่าสามใบนะ มีอะไรครับ ฮะ แป๊บนึงเดี๋ยวบอกท่านผู้ชมก่อน ทำไมถึงเรียกว่าสนสามใบเพราะว่า ในหนึ่งกลีบตรงนี้ ของเขา นี่ มันจะมีอยู่สามใบ
พ่อมันนี่ก่อน
เห็นไหมครับท่านผู้ชม
เร็ว
นี่
หนูจะว่าเราก็ไม่รู้ครับ
ก็เลยเรียกว่า สนสามใบอะไร
มัน
โอ้ย ยังไม่ทันบอกท่านผู้ชมหมดเลย ไหน
นี่ครับ
ว้าว เรามาเจอองค์พระพุทธรูปที่ ประดิษฐานอยู่บนยอดเขาจุดนี้แล้วนี่
บอกว่าแล้วครับมันมีครับ
โอ้โห สวยงามจริงๆเลย มีศาลพระภูมิด้วย โห เดินไปทางนั้นสิ ฮะ
เราไปคนนำเนอะพี่ฟิวไปคนเดียวไม่ได้
รอก่อนแล้วไอ้คิวสังกรเนี่ย
พี่ฟิวรอก่อน
ฮะ เดินมาครับเดินมา
ไปสิครับคือรออะไรเนี่ย
นี่ โอ้มาถึงปุ๊บเจอบรรยากาศแบบนี้ ว้าวมากเลยนะคิวซัง
ว้ามากเลย
มีองค์พญานาคด้วย ตอนเรามานี่เขาเอามายังไงกันนี่เขาแบกมากันใช่ไหมครับเนี่ย
ดูสิพ่อมันนี่ ดูครับ
โอ้โห
นี่ เห็นไหม
ครับ
เขาอยู่บนเขาอย่างนี้ใช่ไหม
โอ้ โห ผ้านี่ก็ไม่ได้เปลี่ยนเนาะพี่ปิ๋วเนาะ เดี๋ยวเรา สอบถามแล้วก็ลองมาเปลี่ยนไหม
อันนี้คืออะไรอะพ่อ
อันนี้อ่านองค์พญานาคครับ
อมภรรยา
พญานาค
พญานาค
นี่พ่อเตรียมธูปเทียนมาด้วยเดี๋ยวเรามากราบ
มากราบก่อน
พระกัน
มาหนูหยิบให้
ฮะ โอเคงั้นเราเตรียมอุปกรณ์ก่อนแล้วกันนะครับ จุดเทียนก่อน
พ่อ
ครับ
มันไหม้มือพ่อไหม
ไม่ไหม้ครับ
มันหยอดตรงนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าดูจับไม่ตายเลย ถ้าดูจับไม่ตายถ้าดูจับในตายเลย
ไม่ตาย
พ่อจะทำอะไร
บังลม
ปันลม
ใช่
ถ้ามันไม่อะไรนะ
ให้มัน ติดอยู่ไม่ดับ
พ่อแล้วลูกขอทำนี่หน่อยไหม พี่บิวทำเร็วๆตอนเนี้ย อันนี้คืออะไร อ๋อ โอ้โห สวยมากเลยอ่ะ
มาเอาธูปลูกมา
ฮะ
เดี๋ยวพ่อจุดให้
รู้จุดเองก็ได้
จุดอยู่
โอ้มันไม่มือ โอ้
ไป
วิวไป พ่อ ทำไมดีพ่อ เปียกหมดแล้วเนี่ย มันตกอ่ะบอก
เป็น
มันตกเขาได้มันยังไม่ได้
ไป
ระวังลืมนะ
พ่อตีตักไว้ใช่ไหม
เสียบเลยพี่ปิ๋ว
นะ
เดี๋ยวพี่ไปเสร็จ
พี่ปิ๋วเฮ็ดก็เดี๋ยว นั่งไหว้ก่อนมานั่งไหว้อีกครั้งนึง
มันเห็นมันว่า
ภารกิจของเราก็เสร็จสิ้นไปด้วยดีใช่ไหมครับพี่คิวซัง นี่ฮะเรามากราบองค์ พระ อันนี้พระองค์ปางห้ามญาติเนาะ นั่นแหละครับ
สวย
องค์ปางห้ามญาตินั่นแหละท่านผู้ชม
ไหมครับ สวยไหมครับ
<laughs> สวยไหมพี่คิวซัง
สวยมากเลย
สวยมากเลยเหนื่อยไหมครับเดินมา เหนื่อยไหมครับเดินมา
เหนื่อย
เหนื่อยเหรอโอ้โหแค่นี้เอง ดีนะไม่ได้เดินขึ้นเขาเยอะเนาะท่านผู้ชมนี่ฮะ มาแล้วเราก็เจอกับบรรยากาศแบบนี้เลยครับท่านผู้ชม
ไม่ค่อยเดินขึ้นเขาอ่ะ
ดูสุดยอดผมเคยเห็นยูทูบเบอร์คนหนึ่งเขามานอนที่นี่นะคิวซัง
ฮะ
เขามาผูกเปลแล้วก็นอนอยู่บนที่เนี่ยกลางฝนตกเลยวันนั้น ช่องคนบ้านเรานี่แหละคนฝางนี่แหละครับไม่รู้ว่าเป็น คนบ้านไหน
แม่ อองบอกว่าน้ำท่วม
ใช่น้ำท่วมที่บ้านฝางน้ำท่วมดูอยู่ที่นี่เราเห็นน้ำที่เต็มมุมนั้นไม่คิวซัง
เรามานั่ง
โอ้โห ฝนตกนะทำให้น้ำท่วมน้ำจากภูเขาจากฝั่งนี้ท่านผู้ชมไหลลงไปแบบไปกองอยู่ตัวอำเภอตอนนี้เรายังมองเห็นภาพน้ำท่วมที่อยู่ฝั่งด้านโน้นได้อย่างชัดเจนจากจุดนี้ได้เลยนะครับดู มองเห็นแบบ คือน้ำอ่ะแดงๆอ่ะอยู่ตาม อะไรนะ ตามทุ่งนาตามบริเวณบ้านเลยโอ้ยคิวซังเห็นอะไรนะน่นลุงกินน้ำได้เห็นไหม น่น
เน้นสวยสวยสวย
สวยจริงๆเลย
ถ้าฝนมาหน้าหนาวแบบนี้ลุงกินน้ำมา
โอ้หน้าหนาวไม่ใช่ตอนนี้หน้าฝนสิครับ
หน้าฝน
ใช่
หน้าหนาวไม่มีหรอ
หน้าฝนหน้าหนาวไม่มีทะเลหมอกครับพี่คิวซังไม่ใช่ไม่มีลุงกินน้ำมีสีอะไรบ้างดูสิ มีสีอะไรบ้าง มีสีอะไรบ้างลุงกินน้ำมีสีอะไรบ้าง
พ่ออ่านดูสิ
เอ้าพ่อถามลูกเนี่ย
พ่อแหละ
<laughs>
นี่
เฮ้ยคิวซังเนาะคิวซังโอเคสำหรับวันนี้เราเก็บบรรยากาศ นี่การมา จุดชมวิวบ้านขอบด้งจริงๆจุดนี้คือจุดชมวิวบ้านขอบด้งนะครับ
นี่ ลุงกินน้ำอ่ะมันจะยาวไปนู่น
ใช่ครับถูกต้อง มันจะอยู่ตรงจุดนี้นะครับจุดข้างบนจะเป็น ลานกลางเต็นท์บ้านขอบด้งนะครับแล้วก็จุดชมวิวบ้านขอบด้งแต่ว่าจุดชมวิวของในหมู่บ้านขอบด้งจริงๆคือจุดนี้นะท่านผู้ชมนี่ ที่ ต้องเดินบุกป่าฝ่าดงมานิดนึงเพื่อจะชมบรรยากาศ พระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าดูทะเลหมอกสามารถดูจากจุดนี้ก็ได้นะครับสวยเหมือนกันเลยนะฮะและอีกอย่างที่สำคัญเราสามารถมองเห็นดอยพ่อปกที่อยู่ฝั่งโน้นได้ด้วยดูเห็นไหมดอยพ่อปกจะโดน เมฆ อยู่บนยอดเขาเต็มเขาบนดูฮะบรรยากาศสุดยอดมากเลยนี่กว่าจะเดินมาที่นี่ได้ก็ถามว่ายากไหมก็ไม่ยากถามว่ามาได้ไหมก็มาได้นะครับนี่ก็
มันมีสองอันเนี่ยเราไม่หมด
มาถึงก็จะได้บรรยากาศแบบนี้นั่นเองนะครับใครอยากจะมาเที่ยวนะครับแล้วก็อยากจะมากราบไหว้จุดนี้แล้วก็ไม่รู้จะมายังไงหรือว่ามาแล้วจะ เจอแบบนี้กลัวไม่เจอก็ติดต่อมาได้เดี๋ยวพาเดินมานะครับไม่ยากเส้นทางเดินขึ้นเขานิดนึงแล้วก็เราก็จะมาเจอ นี่องค์พระพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่บนยอดหินบนยอดเขาจุดนี้แบบนี้ นี่ สวยงามตามท้องเรื่องเลยครับน่ามาเที่ยวชมมากๆเลยนะครับมีโอกาส มากราบไหว้สักการะก็แนะนำเลยนะครับ สายบุญต้องห้ามพลาดถ้ามาเที่ยวดอย Angkhang จุดนี้นะครับ โอเคท่านผู้ชมวันนี้เราก็เก็บบรรยากาศ การมากราบนมัสการที่แน่ฝนตกครับพี่คิวซัง โอ้ทำไงเนี่ยเปียกฝนแน่ๆเลยเรา ไปงั้นเราเดินทางกลับกันดีกว่าเราปิดคลิปกันตรงนี้เลยครับฝนไล่เรามาละแล้วเจอกันใหม่อย่าลืมอะไรนะครับพี่ซัง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปเราเพื่อเป็นกำลังใจใครคลิปเราไหมครับ
เป็นกำลังใจให้คิวซังด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนที่แน่ฝนกำลังมาเรากำลังจะโดนฝนถล่มกันแล้วครับไปเดินทางกลับดีกว่าแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ไปเลย สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย เนี่ยท่านผู้ชมการเดินทางกลับของเราวันนี้ <laughs> ไม่ได้เตรียมร่มมาด้วยก็อย่างนี้แหละครับ เดินเป็นรถไฟเลยเนาะอิคคิวซังเนาะ
ใช่ครับ เป็นรถไฟเลย
เพื่อท่านผู้ชม ทำได้ทุกอย่างนะอิคคิวซังเนาะ
กลัว
ฮะ
กลัว
จับ เดี๋ยวเดินใกล้ๆพี่ปิ๋วไว้นะ มันลื่นนะ ไปเดินไปโอเค ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม